คุณศุภจีวันก่อนนั้นนะคะใส่ใส่กระโปรงสีดำอะค่ะตัดที่ร้านคุณเพชร
อืม
ค่ะคุณศุภจีสูงมากอะค่ะคือคุณเพชรเลยรอดไง <laughs> คุณเพชรรอด
อ๋อคุณเพชรที่เป็นร้านประจำ
คุณเพชรที่ร้านประจำของอุ้งอิงอะค่ะ
เอ่อองค์อิงอะนะเออ
ตอนนี้คือลูกค้าประจำของคุณเพชรนี่คือคุณศุภจีกับคุณมทสี่
อืม อืม
มทก้อยอะค่ะ
ฮะ
เออแล้ววันก่อนก็เหมือนกันคุณคุณเพชรจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นดีไซเนอร์ที่แบบว่าเหมือนกับภูเขาไฟระเบิดอะแกตัดชุดสีกระโปรงสีดำให้คุณก้อยอะนะถ้าใครหาภาพเจอนะคือเหมือนเอาพัดเอาพัดใหญ่ๆอะเธอเคยไปต่างจังหวัดแล้วเขามีพัดอันโตๆมาอันใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
พอพอแหวกออกมาแล้วเราไม่ใช่พัดอย่างเงี้ยนะฮะพัดอันโตๆอะ
แปะที่แปะฟางฝาบ้าน
เออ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 แล้วเอาเอามาวางไว้ตรงเนี้ยเป็นพัดอืมเป็นกลีบกลีบกลีบเหมือนพัดอะ
อ๋อ จะได้ไม่ร้อนหรือว่าไง
<laughs> แล้วเสร็จแล้วพอมาอยู่ตรงนี้พอมาอยู่ตรงนี้พี่ก้อง คือคุณมันก็เลยทำให้คุณก้อยก็จะต้องแบบเหมือนกับชะเง้อตลอดเวลา
อ๋อ
เวลาเราเราก็เห็นคลิปอ่ะเราเราไม่ค่อยชอบดูภาพนิ่งพี่จะชอบดูคลิปมันเหมือนกับว่าเราต้องคอยชะเง้อไปสวัสดีผู้คนตลอดเวลาก็เพราะไอ้นี่มันมาอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ เออ
มันมาอยู่แถวๆตรงเนี้ยมันเกะกะอ่ะมันเกะกะคือกระโปรงอะไรก็ตามชุดอะไรก็ตามที่ต้องใส่แล้วไม่เกะกะ
อืม
คือมันต้องทำให้เราเราเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องตัวจะเอื้อมเอยจะหยิบจะจับอะไรจะลุกจะนั่งมันต้องพอดีตัวเรา
อืม อันนี้พัดค้ำคอ
เข้ากับเราเอออันนี้มีพันคำบอกเหมือนอุ้งอิงอ่ะ
อ่า
อุ้งอิงอ่ะตอนตอนตอนที่อุ้งอิงไปจีนอ่ะตอนลงจากเครื่องบินก็เป็นชุดนี้ชุดใหญ่ชุดนี้คุณเพชรถ้าไม่ได้คุณศุภจีน่ะคุณเพชรโดนแล้ว เพราะอะไรรู้ไหม
ไม้แขวนดี
ใช่ไม่แบบนี้เพราะคุณศุภจีเนี่ยสูงมากและผอมมากและตัวเล็กมาก
<laughs> อ่า อ่า อ่า
เสร็จแล้วเนี่ยคือมันเสื้อผ้าเสื้อผ้าชุดนี้มันควรจะต้องจบที่ชุดกระโปรงยาวชุดนี้แล้ว
อืม
คุณศุภจีจะไม่ค่อยใส่ชุดไทยแบบแปดแบบนะฮะ
อืม
อันนี้จะน่าจะเป็นงานโขนนะฮะคุณศุภจีจะใส่แบบอะไรที่มันเป็นแบบสากลนิดๆน่ะนะเออก็ก็เป็นข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนกับผ้าลูกไม้อะแล้วก็แล้วก็มีผ้าไหมยาวลงมากระโปรงยาวลงมานะมันน่าจะจบแล้วไง
อืม อืม
ทีนี้แกเอาผ้าไปผูกเอาผ้าไปพันอยู่ตรงเวลาเอวแล้วผูกแล้วก็ยาวลงมาคือถ้าถ้าผ้าบนบ่ามันก็เป็นสบายแต่พอมันจากเอวลงมายาวเรียดินไปเลยทีนี้คุณศุภจีเป็นคนสูงไงความเรียดินมันเลยไม่ไม่บังเกิดอ่าก็เลยไม่ต้องเช็ดพื้นไปอืมแต่
อืม อืม อ่า ถ้าเป็นอุ้งอิงก็เป็นแม่บ้านเลย
ถ้าเออก็เช็ดไปเช็ดไปจนพอถึงไม่ดูโขนปุ๊บ
<laughs> เออ
ติดชายหมดคือมันเป็นส่วนเกินไปไอ้ไอ้ตรงชายเนี่ยมันไม่จำเป็นเลยมันไม่จำเป็นมันก็ออกมาแล้วก็ไม่ได้แบบทำให้สวยด้วยและไม่ทำให้คุณศุภจีดูดีด้วยอันนี้ถ้าเราเอาดึงเอาผ้าอันนี้ออกไปนะก็พอดีเป๊ะ
อืม
พอดีเป๊ะทุกองศาอืมนะคะ <coughs> ส่วนส่วนของคุณก้อยเนี่ย ของคุณก้อยชื่อคุณก้อยใช่ไหมของก็จะเป็นจีบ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 พัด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 อะไรก็ไม่รู้อันนี้อันนี้คุณศุภจีเห็นไหมมันเป๊ะนี่คือความเป๊ะเห็นไหม
อืม
คือเสื้อกับกระโปรงมันทำให้เราแบบพอดีตัวเรา มันไม่มีอะไรบงไม่มีอะไรโยเยะนี่เห็นไหมเห็นคุณศุภจีไหมอันนี้อันนี้คุณเพชรก็ตัดคุณศุภจีดี คุณเพชรฮะแล้วทำไมตอนคุณเพชรตัดให้คุณอุ๊งอิ๊งทำไมมันไม่มีอะไรดีสักชุดหนึ่งเลยฮะขอถามคุณเพชรตรงๆเนี่ยพอดีเลยไม่มีอะไรที่มันแบบปกใหญ่ๆหรือหรือแขนเสื้อเป็นช่อเป็นชั้นเป็นฉาด เนี่ยพอดีเห็นไหม
อ่า
เข้ากันแบบเป๊ะมีไหลมีบามีแขนยาวมาเข้าเอวมาก็ผูกข้างหน้าแล้วทำไมตอนเธอตัดให้กับอุ๊งอิ๊งทำไมเธอไปตัดที่ผูกโบใต้ราวนมอ่ะเออนี่นี่ผูกเอวเลยไง แล้วกระโปรงลงมาธรรมดาทำไมเธอตัดที่อุ๊งอิ๊งกระโปรงเธอชายชายผ้านุ่งเอาไปไว้ข้างบนเออเธอตัดกระโปรงอุ๊งอิ๊งเป็นอะไรเนี่ยฉันว่าคุณเพชรเนี่ยแกต้องแบบว่า คือเขมือบอุ๊งอิ๊งอ่ะด้วยการตัดชุดบงบงให้ใส่อ่ะเออ
เออ
เห็นไหมได้ของคุณศุภจีดีมาร้านเดียวกันร้านเดียวกัน ใช่ไหมความชอบส่วนตัว คุณ
เขาอาจจะขัดลูกค้าไม่ได้ก็ได้พี่
อะไรนะฮะ
เขาอาจจะขัดลูกค้าไม่ได้
อ๋อค่ะลูกค้าอ๋อลูกค้าเขาไม่มีส่วนร่วม
ใช่ครับ ขัดดำ
เหมือนเหมือนเวลาเราแต่งบ้านไงพี่กอง
อืม
เขาบอกกันเขาพูดต่อๆกันมาเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเราแต่งบ้านเนี่ยขอให้เราเอาเงินใส่ในมือ ดีไซเนอร์
อืม
แล้วเราหนีไปเลยจะไปไหนก็ไปเลยไม่ต้องมาดูแล้วค่อยกลับมาดูทีเดียวอืมเพราะฉะนั้นลูกค้าจะบอกว่าเติมนิดหน่อยอันนี้นะปิดอันนี้ได้ไหมเนี่ย
อืม อันนู้นสิ ไอคนออกแบบกับพี่พี่ทำเองเลยไหมเอออะไรอย่างเงี้ยนะ
เออใช่ใช่